ตอนนี้อัดจากมุมหน้าบ้าน ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็น ผัดหมี่โคราช อันสั่งมาจาก Facebook ร้านคุณพี่ออนอนงเด้อ เข้าไป ทำแซ่บหลาย เดี๋ยวว่าจะพาไปเก็บ แก้วมังกรกับ ถั่วพู ที่ปลูกไว้ข้างบ้าน Hi Would you like to enjoy with my video clip? <laughs> เพื่อนบ้าน อายเหรอ ไม่อายหรอก นี่ หมูทอดแดดเดียวนายพันเด้อ อันสั่งมาจากเจ๊ไก่บ่อพลอย แซ่บ แซ่บหลาย สั่งไปบ่แพง ส่งมาฮอดสวิตเนอ <laughs> ไม่อายหรอก ไปก่อนเด้อ แค่นี้เด้อ อย่าลืมสั่งมากินละ บ๊ายบาย
You went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.